12 มีนาคมนี้พบกับพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่จะมาผงาดให้โลกรู้ กับงาน Andaman Craft Festival ศักดิ์สิทธิ์กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับเครือข่ายความร่วมมือจังหวัดภูเก็ต ปิดลานมังกร ปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์ด้านหัตถกรรมไทย รับท่องเที่ยวเปิด ดึงบัวขาวบัญชาเมฆเปิดตัวกางเกงมวยผ้าไหมครั้งแรกของโลก สะท้อนคราฟต์พาวเวอร์ของไทย มาชิดขอบรันเวย์กับแฟชั่นโชว์ผ้าไทย โดยแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand สุดตระการตากับสีสันขบวนพาเหรดผ้าพื้นเมืองภูเก็ตนำโดยไฮดี้มิสแกรนด์ภูเก็ตชวนเพื่อนมาโยกไปกับคอนเสิร์ตศิลปินรุ่นใหม่ วงมีน สไปร์เบลวริสรา แบม วาดฟ้า และศิลปินเยาวชนคนรุ่นใหม่จากจังหวัดภูเก็ต ชมช็อป ทดลองทำงานคราฟต์และกิจกรรมสนุกๆ อีกมากมาย Hand on the Smile with Thai Craft ส่งต่อรอยยิ้มด้วยงานหัตถกรรมไทย แล้วพบกัน 12 มีนาคมนี้ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่ลานมังกรถนนคนเดินจังหวัดภูเก็ต จัดโดยสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย กระทรวงพาณิชย์